สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการทำงานของ Azetti POC นะครับผ่านแท็บเล็ต โดยการที่เครื่องตัวนี้ที่ถูก setup ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการ ใช้ Azetti ที่เรียกว่า IP Trunk Radio นะครับ ก่อนอื่นเราก็กดที่กรุ๊ป เราก็เลือกที่ส่วนนี้ แล้วก็จะมีเมนูหน้าจอให้เห็นนะครับว่า มีการใช้งานมั่ง ตอนนี้ก็จะมีหนึ่งเครื่องที่ใช้งานก็คือตัวนี้นะครับ02นะครับเป็นการ ระบบ Push to Talk ผ่านโทรศัพท์มือถือ นะครับ Push to Talk ผ่านโทรศัพท์มือถือ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเป็นการทดสอบผ่านระบบมือถือ หรือกดที่หน้าจอได้นะครับ ครับเสียงก็จะออกมาทางเครื่องตัวเดิมนะครับเป็นระบบ IP ทั้ง Radio ของ Azetti นะครับ ตัวนี้ยังสามารถที่จะดูบุคคลได้ หรือติดตามพิกัดหาตำแหน่ง ของ บุคคลดังกล่าวจะเห็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแจ้งพิกัดว่า เครื่องแต่ละเครื่องอยู่ที่ไหน นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บ นะครับเขาก็จะโชว์แผนที่ให้เห็นว่า เครื่อง ตัวนี้หรือบุคคล ที่ใช้งานอยู่ในระบบ Azetti จะไปไหนนะครับ อยู่ที่ไหนไม่ใช่จะไปไหนอยู่ที่ไหนนะครับ ส่วนการส่ง message นะครับ message กดที่ส่ง message นะครับ กดที่ดู message นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอ message สามารถพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาดังเครื่องนี้ นะครับข้อความก็จะมาดังที่เครื่องนี้ เป็นข้อความนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นข้อความจากเครื่อง04ส่งมานะครับเป็นภาษาไทยเข้าสมาร์ทโฟนนะครับใช้ภาษาไทยได้ครับรุ่นนี้ สามารถเป็นระบบติดตามได้เป็น วิทยุสื่อสารได้ที่ ใช้ในโรงงานนะครับ เป็นทั้ง ทุกประเภทครับ tracking ได้ครับตามบุคคลได้ดูสถานการณ์บุคคลได้ นะครับเป็นวิทยุสื่อสารผ่านระบบ IP Trunk Radio นะครับ ระบบพวกนี้จะลดทอนการใช้ปริมาณวิทยุสื่อสารโดยไม่ต้องรบกวน มันมีความสามารถคือการที่จะเป็น group call นะครับที่จะคุยเป็นกลุ่ม คุยเฉพาะบุคคลได้ นะครับ 02คือตัวนี้